สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะของงวดก่อนนะคะ อันนี้สรุปนะคะแอดมินให้เด่น6 กับ 3 แต่แอดมินจับ 6 นะคะ 6 7 เนาะเข้าเต็มๆนะคะ30 ตารางเข้านะคะเนาะ ตารางก็มาทั้ง 6 7เนาะปากกาหมดนะคะ ก็ได้เฮกันนะคะถือว่าไม่หลุดเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 1 6 4 0 2นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่น4นะคะกับ9นะคะแต่แอดมินขอจับไปที่4นะคะก็จะมี 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 41 46 43 48แล้วก็40นะคะ1 2 3 4 5นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า